สวัสดีครับ วันนี้ลุงตีตะวันแดงนะครับ มาอยู่ที่ตำบลบางตะเถนนะครับอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ มาอยู่ที่หมู่แปดนะครับ แปลงนาแปลงนี้นะครับ ที่เราลงคลิปไว้นะครับ ภาพเก่าๆเดี๋ยวเราจะลงไว้ให้ข้างบนนะครับ ว่าข้าวดีดหางเต็มพื้นที่เลยนะครับ เป็นข้าวดีดเสมอด้วย
ค่ะ
อันนี้หลังใช้ตองแปดหมักแค่รอบเดียวนะครับ แปลงนาของพี่ก๊วยเจ๋งนะครับ อันแปลงนี้นะครับ
โห ลุง
อันนี้หมักไปแค่รอบเดียวนะครับ
มันหายไปหมดเลยเนาะ
ตอนนี้คือเราไม่เห็นข้าวหางเลย
อืม
แล้วก็หญ้าวัชพืช
สวยๆทั้งนั้นเลย
น้อยมากเลยหญ้าวัชพืชที่หลงเหลือนะครับ แล้วข้าวนี่กำลังใกล้กับสลัดเกสรแล้วคือออกรวงสวยมาก
ทุกคน เหลือแต่ข้าวสวยๆทั้งแปลงเลย
ใช่นี่กขอหกหนึ่งนะครับ นี่ออกสม่ำเสมอเลยเนี่ยออกใกล้สลัดเกสรแล้ว
อือหื อ สวยมากเลยลุง
ตอนนี้ ได้หกสิบกว่าวันใกล้ใกล้ใกล้จะเจ็ดสิบแล้วล่ะครับ ตัวนี้
ไม่น่าเชื่อว่าจะได้ขนาดนี้
ใช่ครับ อันนี้ก็คือ เดี๋ยวรอคุยเจ้าของนาว่า แปลงนาแปลงเนี้ยคือคิดว่าจะไม่หายด้วย เพราะมันเยอะจัดยังไงรอบนี้คือจะต้องเหลือบ้าง
ค่ะ คือเต็มแปลงเลยข้าวข้าวดีดหางเนาะ
ใช่ ใช่เขาดีดหางเยอะมาก คือเรามองไม่เห็นข้าวจริงเลยครับ ที่เรามาทำกัน
ใช่ค่ะ
แต่นี่คือครับการใช้แค่รอบเดียว แต่ว่าอันนี้มีการล่อไปหนหนึ่งนะครับ
อืม
เราล่อครั้งหนึ่งแล้วเราก็ปั่นปั่นแล้วก็เอาตัวตองแปดมาย่อยสลายเลย
ค่ะ
คือเดี๋ยวคลิปเก่าๆนะครับ เดี๋ยวเราจะลงผสมผสานไปเลยนะครับ ให้พี่น้องได้เห็นว่าก่อนใช้เป็นยังไง แล้วหลังใช้
เป็นยังไง
คือประสบผลสำเร็จอย่างนี้นะครับ แล้วมันเป็นยังไงผลลัพธ์ที่ได้มานะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราลงไว้ให้เห็นกันเลย
แต่ที่เราเห็นตอนนี้คือเราประทับใจมาก
คือ เราประทับใจคือเห็นแต่สวยๆครับ
ใช่ค่ะทุกคน
ไม่มีข้าวดีดเลย
นี่ค่ะ ข้าวสวยๆเต็มทุ่งเลยเนาะ
ครับ
กขอหกหนึ่งนะคะ
ครับ อันนี้คือเจ้า
แน่นทุ่งเลย
อันนี้เจ้าของนามีเครื่องเครื่องมือเองนะครับ คือทำเองกับมือเลยว่าต้องทำอย่างนี้อย่างนี้นะครับ
อืม
เขาก็
อืม
ประสบผลสำเร็จประมาณนี้นะครับ
ถือว่าประสบความสำเร็จร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่อันนี้คือเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับข้าวดีดเรามองแทบไม่เห็นเลย
อืม ค่ะ
คือยังหาไม่เจอเลยนะครับ ที่เรามองไปเนี่ย คือเป็นข้าวหกหนึ่งล้วนๆเลย
เห็นแล้วปลื้มใจมากเลยลุง
ครับผม
คือมันดีมากเลยเนาะ
ครับ
อยากให้ทุกคนได้ลองใช้นะคะ เปิดใจคู่หูตองแปด
ตอนนี้ของเราไม่อยากให้ลองแล้วครับ เราอยากให้ตัดสินใจเลยครับเพราะว่า
อ่า ตัดสินใจเลย
ตองแปดเราผลงานเยอะแยะมากมายครับ แล้วเกษตรกรที่เราลงไปคือเกษตรกรจริงๆ เราไม่ได้เอาคนมาใส่ผูกไทใส่สูตรมาทำในในคลิปของเรานะครับ
ค่ะ
คือชาวนาล้วนๆใช่
ชาวนาเจ้าของนาตัวจริง
ชาวนาล้วนๆนะครับ
ค่ะ ก็ติดตามผลงานได้นะคะทุกคน
ครับ
มั่นใจได้เลยว่าคู่หูตองแปดช่วยท่านแก้ปัญหาข้าวดีดวัชพืชในแปลงนา
ใช่ ครับ
ปรับสภาพฟื้นฟูดินนะคะ
ครับถึง
ยิ่งตอนนี้ห้ามเผาฟางด้วยลุง
ใช่ ยิ่งไม่ให้เผาฟางนะครับ ตองแปดเรายิ่งเอาฟางตัวนั้นอะมาเป็นอินทรีย์วัตถุเป็นปุ๋ยอย่างดีให้พืชเราได้กินได้ใช้ด้วยคือฟางนี่สามวันเจ็ดสามวันห้าวันนี่คือเปื่อยเลย
ใช่ค่ะ อือหือ
ดินนี่แค่สองวันครับ เห็นผลเลย
เละเลย
ฉีกวันนี้พรุ่งนี้ฟูเลยครับ
ละมุน
ใช่แล้วดูข้าวครับ แปลงนี้เคยหญ้าตรงนู้นเยอะ แล้วก็ดินทางนู้นอาจจะเสีย
อืม
และเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะเดินกันรอบนาเลย เดี๋ยวเรารอเจ้าของก่อน คือจะดูรอบเลยว่าเจ้าของบอกว่าขึ้นเสมอกันหมดเลย
ก็ดูอย่างนี้ก็เห็นแล้วลุง
ใช่ใช่
ว่าข้าวเสมอกันทั้งแปลงเลยทุกคน
ใช่ ไม่มีตำหนิไม่มีไม่มีแอ่งเลยนะครับ
ถ่ายคลิปยาวๆกันไปเลย
ขึ้นเสมอยังกาเอาเชือกขึงไว้เลยครับ การออกรวง
<laughs> มันสวยจริงๆ
เสมอดีมาก
ทุกคนดูค่ะ ดูความสวยความสมบูรณ์ของเขานะคะ
ครับ
โอ้ยเห็นปลื้มเนาะปลื้มมาก
อืมก็คือเป็นอีก
อยากให้ได้แบบนี้กันเยอะๆ
อีกหนึ่งชิ้นงานนะครับ คือผลงานเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ อันนี้
ที่สร้างความ
อันนี้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ประทับใจให้กับเราแล้วก็คนที่
ใช่ คนที่กำลังกำลังจะตัดสินใจว่าเออจะใช้ตัวไหนดีนะครับ
ผ่านไปมาที่เห็น
อันนี้เราก็มีผลงานอันนี้ให้เห็นเลยแล้วเดี๋ยวให้เจ้าของมาการันตีเลยว่าเห็นผลจริงนะครับ
ค่ะ
แล้วลองลองคิดกันดูนะครับ ว่าสมควรจะใช้ยังไงจะทำยังไง จะให้อยู่กับที่เก่าหรือไปก้าวขึ้นไปที่ใหม่นะครับ
ค่ะ
ลองตัดสินใจกันดู
คู่หูตองแปดนะคะฝากไว้ด้วยค่ะ
ครับผม